Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Mission EVO นะคนดูนะโคตรหล่อโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายตอนนี้เรานะครับกำลังจะวิ่งตามเจ้าตัวเฮลิคอปเตอร์ไปนะครับว่าไม่รู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะไม่รู้ว่ามีคนไปดักยิงเฮลิคอปเตอร์ boy หรือเปล่านะเราจะไปดูกันนะครับนี่คอปเตอร์กำลังวิ่งไปเลยแสดงว่าถ้าเรามีอาวุธเราสามารถที่จะสอยคอปเตอร์ลงมาได้นะเนี่ย ในเกมนี้นะครับเกมนี้เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะคนดูนะนี่เฮลิคอปเตอร์ โคตรีโคตรีเดี๋ยวเราวิ่งตามไปก่อนนะครับมันอาจจะมีอะไรก็ได้เอ้ยไม่เอาดีกว่าคนดูเดี๋ยวตุย เดี๋ยวเราไปหาเมืองที่เราจะไปฟาร์มดีกว่านะมันคืออะไรวะเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ย airdrop เหรอ airdrop จะหล่นในหนึ่งนาทีใช่ไหมคนดูนะแต่ว่าผมจะไปหาเมืองที่ไปฟาร์มก่อนนะครับ โอเคเมืองนี้ใกล้สุดนะครับมิเกอร์มิวโอเคข้ามทุ่งตรงนี้ไปนะฮะ very good very ตึงลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างครับยังจะคลิปนะสำหรับตัวเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดเลยนะท่านผู้ชมนะหล่อเท่หล่อเท่เหมือนSCUM DayZ Rust อะไรพวกนี้นะครับคนดูนะ <laughs> มาว่ะ ไปไปไป You really lonely I cannot imagine to help you hunt me ไปจ้าไปจ้าเฮ้ยเจอละทางขึ้นด้านบนนี่ มีซอมบ่อยหรือเปล่าแถวนี้มีซอมบ่อยหรือเปล่าเราเข้ามาข้างในก่อนนะครับคนดูนะบุกเข้ามาข้างในเลย เอาม้ามาจอด ปั๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันจะตีม้าเรา เอาม้าตายเลย วัดไอเฮกเอ้ย อะไรวะ โอ้โหม้าเราตายเลยคนดู มันจะมีตัวอยู่แถวนี้นะผมไปจัดการบอสก่อนละกัน โอเค เดี๋ยวผมไปยิงบอสก่อนนะ บอสมันอยู่นี่เลยนี่ เอาดิเอาดิหุย มาดิใส่กับบอสก่อนเลย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย สวย ตุเย่เลยครับบอส เก็บกระสุนมาก่อน เปลี่ยนอาวุธก่อนนะคนดูนะ เอาว่ะ ผี พยาบาลหลายตัวด้วยนะซอมบี้พยาบาล อุ้ย นี่เลยตาย ตายกันรัวๆตายกันรัวๆโอเคผ้าพันแผลแป๊บนึงผมเก็บ ก่อนอาวุธ very good โอ้ได้มา200นัดนะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะเนี่ย คนดูนะ ฟาร์มก่อนดิผ้าพันแผลโอเคผมต้องพันแผลบ้างนะ เนี่ยฟาร์มกับบอสมันก็ได้ของประมาณนี้แหละครับ ม้าเราตายเลยมาคนดูสงสัยเราต้องไปคราฟม้าใหม่นะครับ โอเคไป เมื่อกี้นี้เคลียร์บอสไปแล้วนะแต่ม้าเราตุยเย่ไปแล้ว เราเปิดประตูเข้าไปข้างในมีของอยู่นะ เย้ สมุนไพรโคตรตึง เปิดประตูไอ้เปิดหาของก่อนโอ้กระสุนเฮ้ยข้าวโพด อยากกินข้าวโพดเนาะ มาว่ะมาว่ะหาของก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคของเราเต็มแล้วแป๊บหนึ่งเปิดกระเป๋าก่อนนะฮะ ต้องคราฟป่ะนี่ดูทรงแล้วต้องคราฟต้องคราฟ ของไม่มีเลย อันไหนว่าอานม้า โอ้โหใช้ไม้โอ้ไม้เราไม่ได้เอามาด้วยนะไปขอไปเชาะไม้แป๊บหนึ่ง <laughs> ไปตัดต้นไม้หาของก่อนเปรียบ ยังรอยังตรึงไม่ดึงได้ไง อ่ะสับต้นไม้ก่อนนะครับคนดูหาของ แอร์เสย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  แล้วก็เปิดดูก่อนนะครับในอานม้าว่า อันนี้เกราะหนังเรานั่นไม่ได้นะ อานม้าอยู่นี่โอเค อานม้าหนึ่งอันไปหาจับม้าก่อนนะของได้มาแล้วนะครับ เย้เฮล เวลิโอ้นี่ไงเจอม้าแล้วคนดู เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะไปจับม้ากันนะครับ ม้านี่เราต้องวิ่งไปตรงๆด้านหลังมันนะครับถึงจะแบบว่าไม่ตกใจเรานะ เฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะ ป่าพยศ อุ้ยไม่ทัน วิ่ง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 ตามม้าไปก่อน วิ่งอ้อม ป่าพยศสวย ลากไปก่อนครับทีนี้ ยาฮูแกสำเร็จแล้ว very good เว้ยเว้ยเว้ยเอาดีเอาดี เย้ ไปจ้าอยู่ไหนต่อไปเดี๋ยวเราจะกลับไปตรงนู้นกันก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ ผมรู้สึกว่าผมต้องไป หาของที่อื่นด้วยนะครับเฮ้ยรู้สึกว่า airdrop จะหล่นลงมาแล้วนี่ใช่ไหม อ๋อ airdrop 50 กว่านาทีนะฮะท่านผู้ชมนะ ไม่เป็นไรครับ มันจะมีให้ raid บ้านคนอื่นด้วยนะฮะ ตึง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 เราไปหาฟาร์มเมืองอื่นนะครับเพื่อที่จะหาของแป๊บ ดู map ก่อน โอเคไอ้ตรงนี้น่าจะมีนะคิดว่าน่าจะมีบอส เหมือนกันนะครับ ติ้ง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนดูผมโดนยิงมา นั่นไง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 มันมีคนยิงมันมีคนยิง ลงก่อนลงก่อนสวย ปรับอาวุธใหม่เลย มาว่ะมาได้บวกแล้ว นี่เป็นไงนะล่วง อ้าวของดีตัวนี้โอ้โหเก็บก่อนเลยไฟเฮ้ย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  มีคนยิงเรามีคนยิงเรา จากไหนวะ ผมมองไม่เห็นว่ะ เดี๋ยวผมโหลดกระสุนก่อน มีคนยิงเราอ่ะ เดี๋ยวผมฮิวยาก่อน เมื่อกี้นี่เลือดผมหายอ่ะ ว่าแต่เฮกไปขึ้น หนีก่อนเลยเด้อหนีก่อนเลยเด้อ นี่บ้านใครวะ อุ้ยนั่นไงนั่นไงมีเสียงตีนอยู่บนบ้านเลยนี่ว่า เหมือนเห็นแวบๆเหมือนเห็นแวบๆเหมือนเห็นแสงไฟแวบๆเมื่อกี้นี้ นั่นไงนั่นไงนั่นไง ใช่ไหมใช่ไหม มันอยู่บนบ้านมันนี่ว่า มันอยู่บนบ้านมันมันอยู่บนบ้านมัน มันแอบหลอยผมเมื่อกี้เนี่ยคนดูนะหนีก่อน ไปเลยเด้อไอ้นาย เดี๋ยวไปให้ไกลกว่านี้ก่อนคอยเปิดแมป เฮ้ยเมื่อกี้นี้บวกกันเลยว่าบวกกันตึงๆเลยว่าแป๊บนึงไป mark บ้านตัวเองก่อน เอาของไปเก็บก่อนนะครับอุตส่าห์ได้ชุดมานะ ตึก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  ตึงจัดจัดตึงจัดจัด นี่มาแล้วกลับบ้านแล้วก่อนโอ้โหแม่งเมื่อกี้นี้กำลังได้บวกเลย อันนั้นมันมีปืนมาพอดีนะครับมันเลยเจอผมเปิด อยากเกิดแต่เปิดพิษคนแล้วผมต้องสร้างโรงเก็บม้าไว้นะไม่งั้นม้าหายนะเนี่ยคนดูนะ ป้ามาจอดตรงนี้แล้วกันม้าเรา ลงครับ ลงสิพี่อ้าว กูลงไม่ได้วะ โอเค เข้าบ้านไปก่อนครับคุณดูปิดประตูครับจั๊ว ประตูเดียวกดเปิดเดี๋ยวเราต้องตั้งรหัสใหม่ไหมนี่ ไปขึ้นไปข้างบนครับใส่วางของก่อนนะเดี๋ยวผมสร้างผนังก่อนร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ของตรงนี้เก็บปืนหน่อยละการปืนหลายกระบอก กระสุนหน่อย กระสุนจะเยอะเกินไปละ กระสุนไม่เอาไปเยอะเอาไปแค่นี้พอ เมื่อกี้จะฟาร์มของมาได้เยอะอยู่นะเนี่ย เอาเนื้อไปเก็บไว้ ขนสัตว์ โอเคอันนี้เก็บ ember ไว้แล้วสินะ อันนี้ ขนสัตว์เก็บไว้หน่อยโอเค ผมไปใส่ ember ก่อนนะครับมันเป็นแบบ ตัวป้องกันพื้นที่นะ ใช้ ember หนึ่งอันอันนี้ โอเคกดเปิดประตู ปิดก่อนนะพี่ เย้เราจะมาอัปเกรดบ้านเราต่อนะครับ ปึ๊บ แป๊บหนึ่งนะคนดูอัปเกรดตรงนี้ ไม่ผมจะสร้างผนังพูดผิดไม่ได้อัปเกรด สร้างผนังปิดก่อน บ้านเรามันจะมุ่นก่อน สิ่งปลูกสร้างไม่มั่นคงอ้าว มาสร้างตรงนี้เหรอ เดี๋ยวสร้างพื้นฐานตรงนี้ก่อนดี มันขยายสูงถึงขนาดนี้ได้ไหมนี่ไม่น่าสร้างสูงเลยนะผมบอกเลย สูงเกินไปแม่งก็แย่นี่เห็นไหม เฮ้ยเอาว่ะ เก็บของก่อนเดี๋ยวผมไปวิจัยของก่อนดีกว่าเอาแค่นี้ก็พอนะถ้ามันจะขึ้นได้ก็ขึ้นมาเถอะ จริง ซ่อมเป็นชุดไม่ใช่อันนี้ ปั๊บวิจัยก่อน นี่เราวิจัยไปแล้วเนาะปลอกกระสุน อุปกรณ์ใช้งานนี่ไม่ใช่นี่บันไดนะบันไดไว้พาด โอเค เฮ้ยเราต้องคราฟในส่วนของมาเชเต้หน่อยนะนี่ เก็บครับสวย ใช้ก่อน นี่ไงของเรา ปั๊บแล้วก็ ของออกมาก่อน very good very good มาหาครับของก่อนนะครับ นี่กาวเหรอ ไม่รู้สึกว่าขวานเหล็กแล้วอ๋อต้องคราฟกาวด้วยนี่นะสินะ กาวต้องใช้กระดูกโอเค เอาสูงสุดเลย nice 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 เอาขวานเหล็กดีกว่านะผมว่าอุปกรณ์ทำงานถูกลม machete มีด machete ปืนนี่ปืนต้องไปปลดล็อกก่อนนะนี่ถึงจะ craft ได้นะครับ scope ด้วย โอ้ scope น่าใช้ของเยอะอยู่นะ รับของมาก่อน easy เดี๋ยวขอ craft ไอ้นี่ก่อน ขวานเหล็กก่อนนะ อันนี้ต้องได้ใช้แน่นอน วู้ฮู้ เอาว่ะเอาว่ะ อุ้ยเช้าแล้วด้วย ของเราเก็บไว้อยู่ ไม่รู้ว่าจะโดน raid บ้านตอนไหนนะ ขึ้นมาฮะ ถอยครับถอยยังรอยังเทยังตึง ลงครับที่นี่ เฮ้ยเราไปฟาร์มบ้านเราลืมไปว่าเราจะไปฟาร์มอยู่นู่นนี่หว่า ที่ใหม่ที่ใหม่ ตรงนี้ ตึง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  ไปว่าไปว่าโคตรเทโคตรเท วู้ฮู้ ไปไปไป มุมนี้ถือว่าไกลอยู่นะที่เราต้องไปเนี่ย คนดู ติ้ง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  เฮ้ยมันมีบ้านคนอยู่แถวนี้ด้วยวะ อันนี้ผมเคยมาฟาร์มยังวะร้านอาหารอันนี้ผมเคยมาฟาร์มแล้วนะแต่มันมีซอมบี้อีกนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลงไปเคลียร์ซอมบี้ก่อนสักหน่อย เอาเป็นดอกธนูแล้วกันคนดูง่ายดี1ตัว2ตัว3ตัว เย้ เปิดกล่องกันครับ หาของชิวๆ หาของชิวๆตรงนี้ โอ้ machete โอเค โอ้ของดีนะนี่ ของถือว่าโอเคเลยนะโซนนี้ แต่ตายของตกนะผมบอกก่อน ถ้าเล่นได้ก็ต้องเอารีบเอาของไปเก็บนะครับ เมื่อกี้นี้ใส่กับคนนัวๆโอ้กระสุนแม่งเยอะจังวะแถวนี้ กระเป๋าเราจะเต็มแล้วเนี่ย S9 M Y 9 S9 โอ้โหของโคตรเต็มเลยนี่ยังขนาดเนี่ยไม่ได้ไปฟาร์มแล้วเนี่ย แม่ โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม Mission EVO นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรหล่อโคตรตรึงอ่ะคนดู วู้ฮู้ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย